ครับเคนน็อคดาวน์ครับวันนี้ก็อยู่กันที่ปักษ์ใต้นะครับ จังหวัดพังงานะครับอำเภอท้ายเหมืองนะครับมาติดตั้งบ้านให้ลูกค้านะครับ คุณเหรียญนะครับ ผมหลังนี้ขนาด6 คูณ 7 เมตรนะครับ ยกสูงนะครับ ไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับ ราคา 590,000 บาทนะครับก็มี1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องโถงใหญ่แล้วก็2ห้องนอนเล็กใหญ่นะครับ แล้วก็มีประตูหลังเพื่อต่อเติมนะครับ เสาทั้งหมด 12 ต้นนะนี่เดี๋ยวผมพาดูนะครับ หลังพิงราวบันไดก็จะเป็นรอ5ทั้งหมดเลยนะครับ สวยๆเลย หลังนี้ลูกค้าเอาฝ้าเป็นแบบเรียบเรียบธรรมดา ทั้งหมดนะครับ นี่ เสาใหญ่ๆนะครับสวยๆเลย นี่ เสคู่นะครับ เสคู่ลอดในทียิบเลยนะครับบ้านแข็งแรงครับผมหลังนี้ เสาก็จะเล่นโรเตอร์เล่นลายให้ด้วยนะครับเสา มีประตูกันสุนัขด้วยนะครับ ใส่บังขั้นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ช่างเราเก็บสีแล้วนะครับ ก็เลยขึ้นชมด้านบนไม่ได้นะครับ ลูกค้าย้อนดูคลิปถัดไปนะครับ นี่สวยๆเลยพร้อมระบบไฟนะครับส่งฟรีพร้อมระบบไฟ 590,000 บาทนะครับ หลังนี้ สวยมากครับบันไดกว้าง1.30 เมตรนะ ขึ้นไป3ขั้นแล้วก็มีชั้นพักแล้วขึ้นอีก7ขั้นนะครับ ประตูหน้าต่างก็จะเป็นแตงโมนะครับ นี่ สวยนะหลังนี้ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ใต้ถุนนะครับใต้ถุน ถี่มากครับเสคู่ ใหญ่ๆหนาๆเลยหน้า8ดูครับดูงานนะครับลูกค้า สวยครับประตูหน้าต่างกับแตงโมนะครับนี่แตงโมแบบทึบ เรามาชมด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นประตูหลังนะครับเพื่อต่อเติมนะครับอันนี้ลูกค้าให้ติด ไฟโซลาร์เซลล์ให้นะครับ ลูกฟักโบราณนะครับ ยึดเหล็กฉากอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ผม แข็งแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวลมเลยนะครับเพราะเสามันกว้างนะครับ เสากว้างฐานกว้างนะครับ ไม่ต้องกลัวแข็งแรงครับ พายุลมไม่ต้องกลัวครับผม นี่สวยเลย นี่ อันนี้แถมนะครับ โต๊ะกลางเราแถมให้นะครับ สำหรับหลังใหญ่ จะพาชมด้านนอกอีกทีนะครับ สวยมาก หลังคาคลุมบันไดไม่เปียกฝน เข้าป่าเข้ามุมไม้ 45 ทั้งหมดนะครับ นี่ 590,000 บาทเท่านั้นนะครับปักใต้ส่งฟรีนะครับ หลังนี้6 คูณ 7 เมตร ยกสูง ไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับ ติดกระจกพร้อมระบบไฟนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเลยนะครับ 0961233535 นะครับเคนน็อคดาวน์กำแพงเพชรยินดีให้บริการครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับผมเคนน็อคดาวน์ครับ